ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามีโช้คมานำเสนอนะครับ จากค่าย SPN นะครับตัวนี้ ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ความยาว สามสิบสี่ มิลนะครับตัวนี้ นี่นะครับ เป็นสปริงดำนะครับ ทนอึดต้อง SPN นะครับผม นี่นะครับ ตัวแกนโช้คใหญ่นะครับ นุ่มนวลนะครับตัวนี้ SPN ความยาว สามสิบสี่ มิลนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ คู่หนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ ก็กริ้งกลางหรือทักไลน์ได้เลยนะครับตัวนี้ SPN นี่นะครับผมมาใหม่นะครับตัวนี้ นี่นะครับ หากท่านใดสนใจก็กริ้งกลางหรือทักไลน์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม